เมื่อก่อนพี่กับคู่พี่เอ๋เนี่ยวันเสาร์นี่นะ ยืนจนเหนื่อย
นี่
ไอ้ตีนี่ไม่กล้าเลย จะเล่นเบียร์ไม่กล้าเลย เอาเด็กมาเลยนะ เอ้ย
เขาเป็นนักบอลนะ
เขาเป็นนักบอลมาก่อน ก็เป็นนักบอลนี่แหละ แต่ไม่ได้เดินสาย
ใคร น้าเอ๋เหรอ อ๋อ นึกว่าคู่กับน้าสอ
ซ้ายสั่งตาย
ซ้ายสั่งตาย
สั่งแล้วนะ แบบ เฮ้ย ยิงดิ โห ซ้ายเลี้ยงไปเยอะ
นี่ ไอ้ ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย บอลเข้าใจกันอะ สวยงาม ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้า น้าเอ๋ไปไหนแล้ว น้าเอ๋เอาหน่อย ยิงน้าเริงหน่อย น้าเอ๋ เฮ้ย คู่นี้มันดีว่ะ สวย นี่ นี่มาเพื่อนอยู่นี่ โอเค ไป ไป ส่งที่เพื่อนอะ น้าเอ๋ว่างอะ โอ้โห สวย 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 ยิงดิ เออ เออ ซ้ำเข้าไป เสียบเข้าไป ไม่เป็นไร เอาไว้ ลูกน้องส่งให้ลูกพี่หน่อย โอ้โห เกือบสวย เกือบสวย ลูกน้องปั้นลูกพี่ลูกเนี้ย นี่ เอาเรียบร้อยนะเอ๋ ว่าไง น้าเริง ระวัง โอ้โห น้าเอ๋มองน้าเริงด้วยหางตาเมื่อกี้อะ เอา เอา เอา
ก่อนดูพี่เอ๋ พี่เอ๋ดูผมเตะนะ ทีนี้ผมต้องนั่งดู โอเค
น้าดอนเจ็บนานกว่าน้าเอ๋อีกอะ
เจ็บใจยิ่งนัก แกเจ็บใจยิ่งนัก ขอขาสักข้างเนี่ย
เอาหน่อย เอาหน่อย น้าเอ๋ เสียบ เสียบดิ เอ้ย นี่ นี่ เฮ้ย เด็กตัวนี้โชว์ดีว่ะ ง้าง ง้าง โอ้โห เรียบร้อยดิ เฮ้ย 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 เป็นไง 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 เออ
ตอนนั้นไอ้เก่งที่ว่าไอ้เก่งจะยิงวะ ผมไม่ว่ายิงเนี่ย ไม่ จริงๆ ก็ไอ้เก่ง
เฮ้ย เฮ้ย เปิดสวยว่ะ มุม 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 สวย สวย อย่างนี้แหละ กองหลังมันต้องเคลียร์อย่างนี้ ดี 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 น้าเริงว่าง น้าเริงว่าง มานี่มา น้าเริงว่างเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ย
โอ้ น้าเริงไม่ได้ส่งลูกนั้น ลูกน้าเริงยิง
สวัสดีครับ โชคดีนะ ครับ ครับ นี่ไง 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 ล็อกสองที สองที ไป เพื่อนว่าง โอ้ย ไม่มีเพื่อนเลยนะ โอ้ย เกือบเข้าหน้าเลย โทษครับ แม่ไม่แซวแล้ว <laughs> แม่เอ๋ ผมไม่แซวแล้วนะ โทษครับ <laughs> มุมนี้ไม่ดีเลย เสาร์ที่แล้วน้าดอนก็โดนอย่างเงี้ย <laughs> เอาหน่อย เอาหน่อย สีขาว เฮ้ย นี่แหละ กองหลังมันต้องอย่างงี้ <laughs> ไม่ขาดก็เข้าหน้าอย่างเงี้ย ไม่ต้องล็อกแรกล็อกแรก สวย เอ้ย เด็กคนนี้ปั้นดีว่ะ น้าเริงเอามาจากไหนเนี่ย เน่เน่เน่ เพื่อนว่างแล้ว เปิดมา ยกมือรอแล้ว เปิดมาดิ เนี่ย เนี่ย <laughs> กองหลังสุดยอดเลยอะ สุดยอด สุดยอด โอ้โห นี่เป็นไง น้านี่หนู เปิดไป เปิดไป ได้ว่างแล้ว เปิดไป ขึ้นหน้าเลย สวยงาม เรียบร้อย โอ้ย
ออกซ้ายขวา เขาก็บีบมาแล้ว ส่งคืน
โอ้ น้าเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปโดนอะไรมาพี่
โอ้